คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมตะโก้สาคูแห้วรสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะสูตรนี้อร่อยสามารถทำขายได้เลยนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะและสำหรับส่วนผสมต่างๆแบ่งออกเป็น2ส่วนก็จะมีดังนี้ค่ะส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัวตะโก้นะคะก็จะใช้เม็ดสาคูสีเขียวเม็ดเล็ก150 กรัมน้ำเปล่า 1,200 ml น้ำตาลทราย 200 กรัมแห้วหรือว่าสมหวัง 100 กรัมแล้วก็ใบเตย 5 ใบค่ะอันดับแรกเลยก็เติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 3-4 นาที จากนั้นก็ตักใบเตยออกค่ะ แล้วก็นำเม็ดสาคูใส่ลงไปในหม้อค่ะ รีบๆคนนะคะเดี๋ยวเม็ดสาคูจะติดกันเป็นก้อนค่ะ ก็คนให้เม็ดสาคูแตกตัวกันนิดนึงนะคะ พอเดือดได้ประมาณ 2-3 นาทีก็เติมแห้วลงไปค่ะ คนให้เข้ากันแล้วรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอน้ำเดือดแล้วสังเกตเม็ดสาคูที่เป็นสีขาวๆด้านในเล็กลงก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ยกลงจากเตาความข้นความเหลวก็จะได้ประมาณนี้นะคะพอตัวตะโก้สาคูเย็นลงก็จะเหนียวหนึบแล้วก็จับกันเป็นก้อนมากกว่านี้ค่ะ ระหว่างที่รอให้อุณหภูมิลดลงเราก็จะมาทำหน้าตะโก้กันต่อค่ะ เติมแป้งถั่วเขียวลงไปหรือว่าแป้งสลิม1ช้อนโต๊ะแป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะเกลือป่นครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำเปล่า 200 ml ค่ะแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าคนให้แป้งแตกตัวเวลาหน้าตะโก้สุกแป้งจะได้ไม่เป็นเม็ดหรือว่าแป้งจะได้เนียนๆค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะแล้วก็คอยคนอยู่เรื่อยๆค่ะ ระวังแป้งจะติดก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะจะทำให้แป้งมีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดเบาๆ พอเดือดแล้วก็คนต่อประมาณ 4-5 นาทีด้วยไฟอ่อน ความข้นก็ได้ประมาณนี้หรือว่าแป้งสุก จากนั้นก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงนะคะ ระหว่างที่รอก็จะมาเตรียมถ้วยพลาสติกสำหรับใส่ตัวตะโก้กันค่ะ ก็ขนาดปริมาณ 100 ml นะคะ ความกว้างของปากถ้วย 7 เซนครึ่ง แล้วก็ความลึก 4 เซนค่ะ เนี่ยค่ะ พอตัวตะโก้สาคูเย็นลงก็จะข้นขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ถ้าหากเย็นสนิทก็จะข้นแล้วก็เหนียวกว่านี้ค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยก็ประมาณเศษ2ส่วน3ของถ้วยค่ะ ไม่ต้องตักให้เต็มนะคะ เผื่อไว้สำหรับราดหน้าตะโก้ไว้ด้วยค่ะ สีของตะโก้สาคูสีสวยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาราดหน้าตะโก้กันค่ะ แป้งสำหรับราดหน้าตอนนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ก็อย่าปล่อยให้เย็นเวลาราดหน้าจะจับตัวกันเป็นก้อนได้ค่ะ แล้วโรยหน้าตะโก้ด้วยแห้วเพื่อเพิ่มความน่าทานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามด้วยงาขาวแล้วก็งาดำคั่วถ้าหากท่านไหนไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ถ้าหากเราโรยด้วยงาขาวงาดำเวลาเคี้ยวโดนงาก็จะได้กลิ่นหอมๆค่ะ หรือว่าจะตกแต่งหน้าตะโก้เพิ่มด้วยใบเตยเพื่อเพิ่มความน่าทานก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วก็แพ็คใส่กล่อง ขนาดของกล่องที่ใช้นะคะ ความกว้างก็ 17 เซนค่ะ และความลึกของกล่อง 3 เซนไม่รวมฝานะคะ หาซื้อได้ตามห้างแมคโครค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ขนมตะโก้สาคูแห้วรสชาติอร่อยๆ ไม่ว่าจะทำทานหรือว่าทำขายสร้างอาชีพก็ได้เลยนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องเย็บกระทงให้เสียเวลา วิธีนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโต ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ